Zygomycota เชื้อรา Zygomycota Zygomycota คือกลุ่มราที่เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว มีเส้นใยชนิดแบบไม่มีผนังกั้นและบางชนิดอาจมี โครงสร้างที่เรียกว่า ไรซอย รีซอย ใช้ในการยึดเกาะกับแหล่งอาหาร ราส่วนใหญ่อาศัยอยู่บนบกหรือบนอินทรียวัตถุที่กำลังย่อยสลาย เช่น ราดำบนขนมปังต้องการความชื้นในการดำรงชีวิตจึงเป็นทั้งปรสิตและผู้ย่อยสลาย Zygomycota เป็นชื่อไฟลัมของฟังไจที่สร้างไซโกสปอร์ Zygomycota ที่สำคัญต่ออุตสาหกรรมอาหาร ไรโซปัส มิวคอร์ ลักษณะสำคัญของ Zygomycota ราในกลุ่ม Zygomycota มีไฮฟาไม่มีเยื่อกั้นไฮฟามีนิวเคลียสจำนวนมากผนังเซลล์เป็นสาโรไคทิน การสืบพันธุ์ Zygomycota มีการสืบพันธุ์โดยการสร้างสปอร์สองชนิดได้แก่ 1. สปอร์จากการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ คือไซโกสปอร์ 2. สปอร์จากการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ คือสปอร์แรงลิโอสปอร์ Zygomycota 1. เซลล์เดี่ยวเจริญอยู่ในน้ำบนบกและซากพืชซากสัตว์ 2. เส้นใยชนิดไม่มีผนังกั้น 3. ต้องการความชื้น 4. ดำรงชีวิตแบบปรสิต พาราไซต์ และผู้ย่อยสลาย ซาโปรฟิเต 5. การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศสร้างสปอร์เรียกว่าสปอเรนโจสปอร์แบบอาศัยเพศสร้างสปอร์เรียกว่าซิโกสปอร์ Zygomycota หรือไซโกตต้องใช้สมุนไพรนี้เพื่อดูราสีดำที่ทำให้เกิดไรโซที่เข้ากันได้ นิกริแคนสามารถกรดฟูมาได้ไรโซสำหรับนิกริแคนดื่มไซ โกดจากเซลล์หลังคานี้ดูประสิทธิภาพสูงเป็นพิเศษ เช่น เชื้อราในเชื้อราจากที่ต่างๆ มาบรรจบกับเครื่องตรวจติดตามซึ่งนิวเคลียสสามารถหลอมรวมเป็นไซโกสปอร์ 2N ของเชื้อราและผนัง สีดำเมื่อถึงเวลาต้องปรุงอาหารไซโกสปอโตจะทำหน้าที่นี้ของสปอรังเกีย สาเหตุที่เกิดขึ้นเป็นโอโอไซต์มันผลิตสปอร์ปอดเอ็นผ่านการสนับสนุนปอร์ตแลนด์สาเหตุของเส้นใยที่มีนิวเคลียสเดียว